ในกรุงเทพมหานครครับล่าสุดข่าวดีมากๆครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีบอกว่า
ค่ะ
เจ็ดวัน แก้ได้ฟังกันเลยครับ
เอาก็พี่ดูว่าที่เป็นไงอ่ะอ่าเห็นไหมดีขึ้นแล้วก็ชมมึงเนี่ยมีแต่ด่านะ ถ้ารถติดจะด่านะโอ้โหเนี่ยนี่ออกมาแล้วผมรับรองอ่ะภายในเจ็ดวันเนี่ยต้องค่อยๆ นั่นแหละตอนฝนตกนี่ช่วยไม่ได้เพราะความเร็วมันต้องลดลงมันดีขึ้นเอาเอาเวลามาจับกันเลยถนนสายไหนอ่ะ ไม่ดีก็มาทำอะไรฉันได้เอามา อยากทำอะไรก็เอา
อ่า
อื ม
ผมทวนให้อีกทีหนึ่งท่านพูดว่ามันจะดีขึ้นในเจ็ดวันจะใช้ทั้งทางกฎหมายทั้งการสร้างจิตสำนึกถ้าแก้ไม่ได้เนี่ยจะมาทำอะไรกับท่านก็ได้
อื
โอ้โห
ม
จากคำประกาศนี้เองครับหลายหน่วยงานมี action ออกมาทันทีนะฮะ
ค่ะ
ล่าสุดครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าวันพรุ่งนี้ สิบโมงเช้าครับคณะกรรมการบูรณาการขับเคลื่อนการแก้ปัญหาการจราจรในกรุงเทพชุดที่มีผบตรเป็นประธานจะเชิญผู้เกี่ยวข้องมาหารือร่วมกันเพื่อจะบูรณาการขับเคลื่อนแก้ปัญหาจราจรอย่างเป็นระบบทั้งเรื่องของการจัดทำแผนงานและก็การปฏิบัติเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องและยั่งยืนยกตัวอย่างเช่นออกใบสั่งก็จะไปดูเลยนะฮะเอาให้ชัดเลยออกตรงจุดไหนยังไงจุดไหนทำผิดไม่ชำระค่าปรับบ้างจะต้องดำเนินการควบคู่ไปกับกรมการขนส่งเพื่อให้มีผลต่อการต่อภาษีรถยนต์ด้วยหรือให้มีอัตราค่าปรับ สองถึงสาม เท่าของค่าภาษีเลยครับ
ค่ะ ส่วนมาตรการการห้ามจอดรถในถนนสายหลัก ยี่สิบเอ็ด เส้นทางค่ะ ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาดำเนินการไปแล้วนะคะ ที่บริเวณแยกผ่านฟ้าเป็นแห่งแรกค่ะ เนื่องจากมีปัญหาเชิงกายภาพ ทั้งเกาะกลางถนนรวมไปถึงมุมเลี้ยวด้วย เรื่องนี้ทางผู้อำนวยการสำนักโยธาของกทมนายประสานพิทักษ์วรรัตน์บอกว่ากังวลเหมือนกันในบางเส้นทางค่ะ ซึ่งอาจจะมีการปรับปรุงได้ยากในเชิงกายภาพ และอาจดำเนินการไม่แล้วเสร็จภายใน เจ็ด วัน
ส่วนพื้นที่ที่ไม่มีปัญหาการปรับปรุงทางกายภาพนะครับทางผู้อำนวยการสำนักการโยธากทมเชื่อมั่นว่าจะสามารถดำเนินการเสร็จทันกำหนดได้ขณะเดียวกันก็ได้กำชับให้มีการประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในกรุงเทพเพื่อการดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับและเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุด ยืนยันว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ส่วนที่กำหนดภายในเจ็ดวันเนี่ยก็ไม่ได้กดดันใครหรือว่ากดดันเจ้าหน้าที่และไม่จำเป็นต้องประกาศใช้มาตรา
อืม
สี่สิบสี่ ในการแก้ปัญหาโดยการแก้ปัญหานั้นแบ่งออกเป็นสามระยะในระยะเร่งด่วนได้บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดส่วนระยะกลางก็ได้เร่งประสานหารือหน่วยงานที่กำกับดูแลขนส่งสาธารณะหามาตรการจูงใจประชาชนให้หันไปใช้บริการของสาธารณะมากยิ่งขึ้นนะฮะฟังแล้วดีใจจังเลยครับ
ค่ะ
เจ็ดวันจะแก้ให้ได้นะฮะ
ค่ะ เรื่องนี้เรื่องใหญ่ของคนกรุงเทพนะคะ
ครับ